เราเก่าอยู่แล้ว วันละสองบาทเราว่าโอเค วันนั้นน่ะตอนสักทุ่มหนึ่ง ก็บอกกับยายว่าจะไปดูหนังเรื่องนางไม้ ที่หนังกลางแปลงนะ ยายไม่ให้ไปทะเลาะกัน บอกว่าจะไปเขาบอกไม่ให้ไปถ้าไปก็ถ้าอยากไปก็ ก็ไม่ให้อยู่แล้วล่ะ เขาบอกไม่อยู่ก็ได้เราก็เลยบอกว่าไม่อยู่ก็ได้ก็เลย รุ่งเช้าก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ออก ออกมาแล้วก็ขึ้นรถไฟที่กบิน เราก็มีเงินอยู่ ร้อยกว่าบาทจากการขายไอติมขายหากินของเราอะนะ ถือว่าโอเคนะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวชามละสองบาทหกหลึงนะ ก็ก็มีอยู่ร้อยกว่าบาท ก็ ก็เลยไปขึ้นรถไฟที่สถานีกบิน ตอนรถเก้าโมงเช้า พอไปถึง ก็จะผ่านอำเภอประจันตคามเหมือนกัน ก็เราก็ไม่ลง เราไปลงที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็ต่อรถจากฉะเชิงเทราไปที่ที่ชลบุรี ที่ไปที่ชลบุรีเนี่ย ก็กะว่าจะไปเป็นช่างฟิตอ่ะ เพราะว่าเราชอบชอบซ่อมรถยนต์อะไรพวกนี้ แต่ไป ไปถึงก็ เกือบเที่ยงแล้วล่ะประมาณเที่ยงก็ไปกินข้าว ข้าวข้าวก๋วยเตี๋ยวราดหน้าที่หน้าเฉลิมชัยพอดีพอกินข้าวจานก็บอกเจ๊ฝากกระเป๋าไว้หน่อยนะแล้วก็เดินไป เดินไปหางานทำพอเดินไปก็ ก็เห็นคน หนุ่มๆรุ่นเดียวกันนะนะ ก็ถือกระเป๋ามา กระเป๋ามาก็เลยเราก็ความที่เราเป็นคนค้าขายมาตั้งแต่เด็กเราก็มองว่าคนเนี้ยต้องมาหางานทำเหมือนกับเรา <laughs> ก็เลยเดินไปถามว่าพี่ไปทำงานที่ไหนเนี่ย เขาบอกว่าไปสมัครไว้ที่ร้าน ทำเบาะแต่เขานัดไว้หกโมงเย็น เราบอกว่าเออช่วยฝากให้คนดิ นะเขาก็เขาก็เฉยๆ เราก็เลยบอกว่า เราก็ไปเดินหาสมัครงานตามอู่รถอะไร เขาก็ไม่รับเพราะว่าเราบอกว่า เราทำเป็นทุกอย่างนะ เขาก็เขาบอกว่าสมัยก่อนมันไม่ค่อยรับแล้วแหละคนสมัยก่อน หกโมงเย็นพอดีเจอ เจอคนที่กลางวันเนี่ยกำลังคุยกับเฒ่าแก่เขาก็คุยเขาเขาก็บอกว่า เขาก็รับนะ แล้วนี่เราก็บอกเฒ่าแก่รับผมอีกคนนี่เพราะว่าอาศัยที่เราเป็นคน เด็กกระเป๋ารถเมล์คุมรถเมล์คุมค้าขายแล้วนะ เราเก่าอยู่แล้วใช่ไหมเราก็บอกว่า เฒ่าแก่ รับรับผมคนหนึ่งเขาบอกโอ้ยังเด็กไป เพราะว่าตอนนั้นเรายังตัวไม่ใหญ่ไงอายุสิบหกเนี่ยยัง ผมเป็นทุกอย่างแล้วเฒ่าแก่หุงข้าวทำกับข้าว แล้วก็ซักผ้ารีดผ้าแล้วก็เป็นกระเป๋ารถเมล์รถสองแถวอะไรได้หมดนะเพราะเราเป็นมาหมดแล้วเขาบอกว่าเออ เอาเลยนะวันละสองบาทนะ เขาบอกให้วันละสองบาทวันละสองบาทแล้วว่าโอเค แล้วเราก็ไป ไปอยู่ที่มาที่ซอยซับ ไปอยู่ร้านเม่งเสง ซอยซับถนนนเรศตรงไอ้สามย่าน ก็ ไปร้านเถ้าแก่เม่งเสงร้านเม่งเสงเป็นร้านใหญ่ในกรุงเทพเรียกว่า เท่ากับเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยสมัยก่อนเราเราก็ไปอยู่กับเขา เขาก็ถามว่าเดือนเท่าไหร่เราบอก อยู่ที่เก่าอ่ะ สามร้อยสิบเราบอกหกร้อยเราค้าขายตั้งแต่เด็กเราก็บอกหกร้อย เขาบอกอยู่ที่เก่าเท่าไหร่บอกหกร้อย เขาบอกอย่างนั้น เขาเดือนแรกเขาให้ให้เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้เจ็ดร้อยห้าสิบ ตระกูลโอหยางเนี่ย เป็นตระกูลที่ ในเมืองจีนเนี่ย ก็คือมหาบุรุษโกเจียน ก็คือต้นตระกูลโอหยาง เป็นพระมหากษัตริย์ กษัตริย์เย่ ฉะนั้น บรรพบุรุษก็มาจาก นานแล้วนะหลายพันปีแล้ว ก็ประมาณ สองสามพันปีแล้วนะ โอหยางก็คือดวงอาทิตย์ คือเป็นแสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ มันความสว่างตะวันอย่างนี้เป็นภาษาจีนกลางโอหยางถ้าแต้จิ๋วจะเป็นเอาเอียง ตระกูลโอหยางแห่งประเทศไทยก็เป็น มาจาก รวมของตระกูลแต้ทั้งหมด เจ็ดสิบหกตระกูลแต้ซึ่งเปิดเอามารวมกันเป็นสมาคมตระกูล แต้แห่งประเทศไทย แต่ว่าในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นนายกของตระกูลโอหยาง ก็เข้าไปรวมเป็นเข้าไปในสมาคมสหตระกูลแต้ตอนนี้เป็นรองประธานสหตระกูลแต้ แห่งประเทศไทย เพื่อที่จะช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศชาติพวก พวกตกทุกข์ได้ยาก สิ่งที่ เรา ภูมิใจก็คือ ความเป็นคนจีนเนี่ย ก็วัฒนธรรม ความที่เรา พ่อแม่ก็สอนให้เราซื่อสัตย์กตัญญู เป็นคนดี ฉะนั้นปรัชญาจีนเนี่ย ทุกวันนี้ก็สอนลูกหลานทุกคนว่าต้องกตัญญู แล้วก็ต้องไม่เอาเปรียบคน อย่าเอาเปรียบคน อย่าทุจริต อย่าขี้โกงเด็ดขาด ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งตัวเองกับหน้าที่ภายนอก ต้องซื่อสัตย์กับครอบครัว ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ต้องมีสัจวาจา ที่พูดอะไรแล้วคำไหนคำนั้น ที่ดีทุกวันนี้ก็เพราะความมีเครดิต แล้วก็เป็นความที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบคน ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือใครอะไรก็แล้วแต่ หรือครอบครัวภรรยาอะไร ไม่เคยเอาเปรียบ คือเราจะช่วยทุกอย่าง ไม่ ไม่เอาเปรียบเด็ดขาด ไปไหนเราทำอะไรได้ทำให้ได้ทำ ตัวเองยังซักผ้าถูบ้านอะไรยังทำได้เลย บางทีว่างก็ทำให้ เราไม่ได้คำนึงถึงความเป็นทรงเศรษฐีอะไร เราก็เป็นคนใช้เงินเป็น บริหารเงินไม่ซีซัว